สบายดีสบายดีวันจันทร์ตอนแรงเนาะวันที่สิบสามสำหรับมื้อนี้เม็นแตกอีกเม้นึงเนาะจะใช้ได้จากแต้มมาเบิ่งด้วกันเลยเนาะว่าจะได้จากแต้มสำหรับเนียนี้เม็นเกิดวันจันทร์เนาะเกิดวันตอนแรงอย่เนาะวันสี่ห้าโมง่เนาะแตกไปอยู่แปดแต้มเนาะ แมสาได้ไปอยู่แปดเดือนเมษาคนละครเนาะผูรำพูนสำหรับครูนี่เมนเฮาได้ได้เข้าครูในวันที่สิบแปดเดือนสิบสองเจะทาบเนาะ ัวแม่นี่เมนสกุลละครตัวผู้นี่เมนลำพูนเอาเขาประสมพันวันที่สิบแปดเดือนสิบสองพันัสามเพิ่นเกิดลูกวันที่สิบสามเดือนสิบเอ็ดตัวโดนเนาะเป็นเมสาวเมสาวสกุลละครตัวผู้นี่เป็นลำพูนเนาะได้อย่ 8, แปดแมแปดตัวมิต้องงามทำามสมนะสวงามเป็นวงรูป